ครับ แกะกล่องบำบัดอีกแล้ววันนี้วันอาทิตย์ที่ หก ตุลาคมนะครับ หก ตุลาคม ใกล้จะ ห้าโมงแล้ว อันนี้เวลาสดๆร้อนๆ จะมาแกะ นี่ครับ ทั้งถุงเนี่ยครับ อยู่ในนี้ทั้งถุง ซึ่งจะให้ดูว่า ไอ้ถุงเนี้ย ซื้อไว้ตั้งแต่วันที่ เดี๋ยวนะ ยี่สิบแปด เดือนสี่ ยี่สิบแปด เมษา เมษากับพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหา กันยา ห้า เดือนแล้วนะครับ ซื้อมา ห้า เดือนแล้วนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรกับมันเลยครับ อย่างนี้อยู่ในถุงอย่างเงี้ยครับ ในแพ็คอย่างเงี้ยครับ ซึ่งสิ่งนั้นมันก็คือนี่ครับ กล้อง โอ้โห ดูฝุ่นครับ ดูฝุ่น นี่นะ ดูฝุ่น จริงๆนะครับ ฝุ่นจริงๆครับเนี่ย นี่ นี่ โอ้โห ฝุ่นคลัก เก็บจนฝุ่นคลัก สุดๆอ่ะ ยังไม่ทำอะไรมาเลย ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นฟิล์ม ฟิล์มกระจกเอาไว้ติดข้างหลัง ตัวกล้อง Leica SoFort สอง นี่นะครับ แล้วก็มี Memory อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ Memory จากกล้องเก่า เอามาใส่ เอามาใช้งานกับกล้อง SoFort ได้ แล้วก็มีซื้อฟิล์มไว้ ทั้งของ Leica เองนะครับ สี่ร้อย บาท ฟิล์ม Instax Leica สี่ร้อย บาท แต่ถ้าเป็นฟิล์มของ Fuji เนี่ย ผมซื้อแบบ สอง แพ็คไว้ น่าจะตกแพ็คละ สองร้อยยี่สิบ มั้ง ก็ สี่ร้อย กว่าบาท ครับ ดูได้ครับ หลักฐานมีครับ ซื้อไว้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด เดือนสี่นะครับ ประกันเดินไปแล้วนะครับ ห้า เดือนนะครับ ยังไม่ได้แกะใช้งานเลยครับ ในถุงหมดแล้ว ไม่มีอะไรแล้วครับ โอเค นี่ครับ วันนี้พอดีจะ ไปทำธุระข้างนอกก็เลยอยากจะใช้กล้อง Instax ไปถ่ายเล่น เผื่อกล้องมือถือแล้ว นะครับ วันนี้พระเอกของเราก็คือ Leica SoFort สอง นะครับผม นี่นะครับ Leica SoFort สอง Hybrid Instant Camera ก็คือเป็นทั้งกล้อง เป็นทั้งเครื่องปริ้นได้ สามารถถ่ายแล้วก็ปริ้นเองได้ หรือไม่ก็เชื่อมต่อกับมือถือ เอาภาพจากมือถือจากกล้องจากมือถือมาปริ้นผ่านนี่ก็ได้นะครับ ดูนะครับ มี ฟีเจอร์เด่นๆ ก็จะมีทั้งหมด สิบ เลนส์ฟิลเตอร์นะครับ รูปแบบของเลนส์ แล้วก็มี สีโทนภาพ สิบ ฟิล์มฟิลเตอร์นะครับ รวมกันก็คือ สิบคูณสิบ ได้ร้อย ได้ร้อยรูปแบบ เป็น premium print Printing from phone Remote Shooting ก็คือใช้มือถือสั่ง ยิงภาพได้ แล้วก็ save photo จากกล้องนี้นะครับ ไปที่มือถือได้ Leica SoFort เดี๋ยวลองลองโอดโหลด แอป Leica Photo มาด้วยนะครับ นี่นะครับ กล่องข้างหลัง อันนี้ก็คือกล่องทั้งหมด คุณสมบัติทั้งหมด อ่ะ เรามาดูกันดีกว่า Leica SoFort สอง ผมซื้อสีขาวมานะครับ ชอบสีขาว ไม่ชอบกล้องสีดำ เบื่อ นี่ปึ๊บ อ่า ไหนกันอ๋อโอเค อ๋อ แกะเนี่ย อืม นี่นะครับ กล่องด้านใน โอเค ด้านหน้า กล่องแข็งแรงดี ฝุ่นจับคลักๆ เปิดมานี่ในกล่องมีอะไรบ้างมาดูกัน นี่นะครับ ตัวพระเอกของเรา Leica SoFort ทู เฮ้ย หนัก เขาบอกว่าที่ปิดเลนส์หรือฝาปิดเลนส์เป็นแบบแม่เหล็ก อันนี้ลองฟิล์มมาให้เป็นแบบแม่เหล็กนะครับ อ่า อันนี้หมุนได้ เปลี่ยนรูปแบบเลนส์ได้นะครับ ถามความสวยงาม สิบ เต็ม สิบ เอาไปเลยสีขาวสุดยอดมาก โอเค อันนี้น่าจะเป็นช่องใส่ Memory Card กับช่องเสียบ ยู เอส บี ใช่ครับ ใส่ Micro เอส ดี card ได้ ใส่ก่อนเลย หกสิบสี่ กิก SanDisk โอเค แก๊กแล้ว เรียบร้อย เป็น Type C นะครับ ช่องชาร์จเป็น Type C นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่ามันจะต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์แล้วโอนไฟล์ได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ตอนนี้น่าจะยังไม่มีแบตเตอรี่อยู่ อันนี้ก็เป็นคันชัก ปริ้นรูป ปุ่มบังคับ Control Menu ก็กดขึ้นลงได้ รอบวงกลมนี้กดขึ้นลงได้หมดนะครับ มี Back มี Play มีฟังก์ชัน อันนี้น่าจะเป็นตัวฟิลเตอร์กล้อง สิบ แบบ แล้วก็ปุ่มลั่นชัตเตอร์ มี สอง ปุ่มนะครับ ก็คือมีปุ่มแบบถ่ายแนวนอนคือปุ่มนี้ แล้วก็ปุ่มถ่ายแบบเซลฟี่ใช้ปุ่มนี้ได้ครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีกระจกเอาไว้สะท้อนดูตัวเองว่าเป็นภาพยังไง โอเค ในกล่องเรามาดูในกล่องต่อมีอะไรบ้าง แล้วก็มีคู่มือนะครับผม แล้วก็มีโอเค สายสะพายมีมาให้ สายชาร์จ Type C A เป็น C หมดแล้ว หมดแล้ว โอ้โห ลองใช้ของเขาเลยดีกว่า คุณภาพสายคล้องเป็นไงบ้าง ก็เป็นหนังอ่อนๆ อ๋อ แต่พิมพ์ Leica นี่นี่นี่ พิมพ์ Leica เห็นไหม เจ๋ง แพงเพราะไอ้คำนี้เลยแหละครับ คำเดียวเลย Leica เนี่ย โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาประกอบมัน แล้วก็อันนี้ น่าจะเป็นฟิล์ม เนาะ อ่า ใช่ นี่นะครับ เป็นฟิล์มกระจก ไว้ติดตรงนี้ อ๋อ ปิดครอบหมดเลยนะ ดูตาม layout แล้วมันปิดครอบเลยถึงตรงนี้เลย ก็น่าจะดี น่าสนใจ เดี๋ยวขอพักเบรกติดฟิล์มก่อนนะครับ พอดีกล้องมันบัง โอเค ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วครับ ฟิล์มกระจก ดูดีไหม เต็มจอครอบมาถึงนี่เลยนะครับ ถือว่าโอเคมาก ฟิล์มใช้งานได้ดีใสจริง อันนี้ก็เป็นที่เปิดตึ๊บ เพื่อใส่ฟิล์ม น่ะ เห็นไหม โอเค ก็คือใส่ได้ทั้งของฟูจิเองก็ดีนะครับ แล้วก็ใส่ได้ทั้งของ Leica อันนี้มันพอปิดปุ๊บมันก็จะดัน มันตรวจสอบครับ มันจะดัน เดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องก่อนดีกว่า ก่อนอื่น ต้องโหลดแอปก่อน Leica Photo เนาะ Add Camera ปึ๊บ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 นี่ครับ Continue ไปเลยครับ โอเค เรามากดเปิดที่ กล้อง เปิด โบ๊ะ มาแล้วโลโก้แดง นั่นไงไม่มีแบต ขออนุญาตทำการ ทุลักทุเลนิดหนึ่งครับ ทำไปด้วย เล่นไปด้วยเลยครับ โอเค เสียบชาร์จด้วย ยู เอส บี Type C ไปเลย นี่ติด อือฮึ มา เลือกภาษาก่อนเลยครับ English ไปก่อน uh, welcome to set up for your like continue เอ่อขอเป็น day ใช่วันนี้วันที่หกครับเดือนสิบสองพันสี่ เวลาสิบเจ็ด สิบหกห้าเก้าห้าแปดห้าเจ็ดโอเค continue เลยครับโอ้แล้ว หกครับ แพ้เลยครับ เรียบร้อย ตึ๊บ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  continue ไปครับ connecting ครับ แล้วกด get start เรียบร้อยเอาแบตหมดปะโทษขอบคุณท่าน setting อ่ะโอเค เบื้องต้นประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวขออนุญาตชาร์จแบตให้มันก่อน มันไม่มีแบต เนาะ แล้วก่อนอื่นเราลองเอาฟิล์มใส่ก่อนเลยดีกว่า ขออนุญาตใช้เป็น ฟิล์มฟูจิก่อนแล้วนะครับ ฟิล์มไลกาเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยลอง ขออนุญาตลองฟิล์มฟูจิก่อนเลย นี่นะครับ วิธีใส่ไม่ยาก อ่ะ ฉีกมันออกไป มันก็จะมีตัว mark สีเหลือง นี่ครับ mark สีเหลือง ใส่ให้มันตรงกับ mark นะแค่นั้นจบ แล้วเดี๋ยวมันจะดีด ฝาปิดสีดำออกมา ใส่ได้ไหมเนี่ย โอเค อ่ะ โอเค ปิดโบ๊ะ นี่ มันก็จะทำการดีด ฝาปิดออกมา ทีนี้ก็พร้อมใช้งานได้แล้ว โอเค ได้ ประมาณนี้ เดี๋ยวกลับมาทำต่อ มีธุระต้องไปทำแล้ว ครับ แล้ววันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ เจ็ด ตุลาคมนะครับ เวลา สองทุ่มกว่าๆแล้ว หลังจากที่เมื่อวานวันที่ หก เราอัดคลิปแกะกล่องบำบัด Leica SoFort สอง ไปนะครับผม แล้วผมก็ เอาไปใช้เลย ก็ทุลักทุเลนิดนึงระหว่างก่อนที่จะใช้ก็ต้องชาร์จแบต แล้วก็ต้องเดินทางอยู่บนรถก็เลยใช้วิธีชาร์จผ่าน power bank นะครับผม แล้วก็แกะฟิล์ม Instax อันนี้นะครับผมใช้งานโดยทันที แล้วก็มีฟิล์มสำรองอันนึง เป็นของ Leica ของเขาเองเลยนะครับ ซึ่ง สิ่งที่ได้นะครับ ตอนไป ถ่ายที่ร้านอาหาร ทั้งหมด เป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ
Oh no!
มัน มันเกิดความผิดพลาดอย่างร้ายแรง คือภาพ ลองปริ้นออกมาแล้วมันไม่มีภาพออกมาเลยครับ นี่ครับ เป็นภาพขาวหมดเลย ซึ่งตอนนี้เดี๋ยวจะลองให้ดู เดี๋ยวเปิดกล้องดูนะ เดี๋ยวจะลองกดถ่าย นี่ครับ ถ่าย โบ๊ะไปนี่ แล้วปริ้นเลย ภาพสุดท้ายของกลักนี้ โดย จากข้อสันนิษฐาน มีทั้งหมดด้วยกัน สาม สามทฤษฎี ทฤษฎีแรกคือ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์นี้กลับมาที่บ้านนะครับ ตัวกล้องเนี่ยทำงานได้ปกติ ถ่ายภาพได้ ส่งไฟล์ภาพได้ บลูทูธกับมือถือได้เป็นปกติ แต่ประเด็นคือนี่ครับ ดูนี่ มาค้นพบว่าฟิล์มเนี่ย มันหมดอายุตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เดือน สิบสอง ซึ่งวันนี้ที่เราถ่ายก็คือ ปี สองพันยี่สิบสี่ เดือน สิบ มันก็ สาม ปีกว่าแล้ว ฟิล์มกล่องนี้มันอยู่ในตู้เก็บไว้ตั้งนานมาก ใช้ตั้งแต่ Instax เจ็ด นะครับ ซื้อไว้ตั้งแต่ตอนนั้น แล้วก็ ลืมนึกไปว่าฟิล์มมันมีหมดอายุ อันนั้นคือทฤษฎีแรก คือฟิล์มหมดอายุแล้วเป็นแบบนี้ ทฤษฎีที่สองคือ ไปดูมา ไปดูข้อมูลมา วันนี้นั่งดูข้อมูล ก็พบว่าไอ้ทฤษฎีฟิล์มแบตหมดอายุเนี่ย ไอ้ฟิล์มหมดอายุเนี่ย จริงๆอ่ะมันสามารถถ่ายได้ แต่ภาพมันจะสีเพี้ยน ภาพมันจะสีแบบ บิดเบี้ยวไปจากความเป็นจริงหมดเลยอะไรเงี้ย ก็เลยไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะลองใส่ฟิล์ม กลักใหม่ดู อาจจะเป็นตอนที่เราใส่ไปแล้วแล้วเราไปเผลอ กดเปิดอย่างนี้แล้วแสงมันเข้า ใช่ไหม แสงมันเข้าไปในนี้ ก็เลยทำให้ ฟิล์มกลักเนี้ยมันเสียไปเลย เสียไปโดยปริยาย ซึ่ง ถ้าเราใช้ฟิล์มนี้ แล้ว มันยังเป็นสีขาวอีก ทฤษฎีที่สามก็คือกล้องพัง แต่ถ้ามันมีภาพออกมาแต่ภาพไม่สวยก็เข้าใจได้ เพราะว่าฟิล์มมันอาจจะหมดอายุแล้วจริงๆ ก็เดี๋ยวจะลองใช้ฟิล์มตัวนี้อีกที ถ้ามันมีภาพ แต่ถ้ามันไม่มีภาพก็แสดงว่า กล้องน่าจะมีปัญหา โอเค ลองนะครับ ตามขั้นตอนทุกอย่าง เบอร์นะครับ ปิดไป อืม เดี๋ยวมันจะดีด ปกออกมา สีดำ นะ ดีดปกมาแล้ว โอเค นะ กล้องทำงานได้ปกติ อ่ะ เราใช้วิธีการถ่ายภาพใหม่เลย ถ่ายมาแล้วนะครับ กดเลย Take photo or select อ่ะ โอเค เอาใหม่ ถ่ายใหม่ อ่ะ ถ่ายแล้ว กด อ่ะ ลุ้นกันนะครับ ว่าทฤษฎีไหนจะเข้า ฟิล์มหมดอายุเลยถ่ายไม่ติด เผลอไปเปิด ฝา แสงเข้าทำให้ฟิล์มเสียทั้งหมด หรือกล้องเจ๊ง ส่งศูนย์ ซ่อม ลองมาดูกันนะครับ อันนี้ โอเค เดี๋ยวระหว่างรอใช้วิธีปริ้นจากมือถือด้วยอ่ะ ทำการปริ้นจากมือถือ เข้าแอป นะครับ Connect Connect แอปกับ อ่าฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองปริ้นรูปนี้ สั่งปริ้นรูปนี้ โอเค ลองสั่งปริ้นรูปนี้นะครับ print photo ไป อืม ฟิล์มไม่ขึ้นอะไรเลย ยังไม่ขึ้นอะไรเลย ไม่มีรูป ทีท่าว่าจะขึ้นรูปเลยครับตอนนี้ เริ่ม สังหรณ์ใจแว่ๆอ๋อ แต่ข้างหลังมันเป็นแบบนี้ หรือฟิล์มมันเสียมันเน่าไปหมดแล้วจริงๆ โอเค ไป อันนี้แบบสั่งปริ้นนะครับ แบบสั่งปริ้น คือถ้า เป็นที่ฟิล์มเสียแล้วเราจะลองใช้ฟิล์ม Leica เนี่ย ดูราคาฟิล์ม Leica ก่อนครับ กล่องละสี่ร้อยบาท แต่อันเนี้ย หมดอายุปีหน้า หมดอายุปีสองพัน ปีสองพันยี่สิบห้านะครับ เดือนสิบเอ็ด อีกเกือบปีอะ ปีหนึ่งกว่าจะหมดอายุ ก็ มาลองลุ้นดูว่า ฟิล์ม มันจะไปรอดไหม ไม่ขึ้นภาพ ไม่ขึ้นอะไรทั้งสิ้นเลย ตัวฟิล์มน่าจะพังไปแล้ว ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น เสียเวลา เปลี่ยนเลยดีกว่า น่าจะพังแล้วล่ะ กับนี้ เสียไปแล้วนะครับ สองกลับ ฟิล์มฟูจิสองกลับ ที่หมดอายุตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะ ทีนี้เราจะมาลองใช้ฟิล์ม ของเขาเองนะครับ ฟิล์ม Leica Instant Color สิบ รูป Instax Mini Format นะครับ เป็นขอบสีทอง นี่ฮะ Neo Gold Frame ฟิล์ม Instax ค่า default ของ ไอ เอส โอ อยู่ที่ แปดร้อย นะครับ ค่าไวแสง แปดร้อย ลองดูเลยนะครับ หมดอายุ ฟิล์มหมดอายุ เนี่ยครับ มันก็เขียนเลยว่า use before สองพันยี่สิบห้า เดือน สิบเอ็ด ก็ตอนนี้ สองพันยี่สิบสี่ เดือน สิบ อีกหนึ่งปีเต็มๆนะครับ ยังใช้งานได้อยู่ ลองแกะ ใช้งานเลย จะได้รู้ว่าพังที่กล้อง หรือว่าเป็นที่ฟิล์มกันแน่ โอเค ถ้าพังที่กล้องก็ส่งศูนย์อย่างเดียว ทำอะไรไม่ได้ นี่นะครับ อ้าว ทำไมเป็นฟูจิฟิล์มอ่ะ เอ้ย นี่แกะจาก Leica เลยนะ แต่เป็นฟูจิฟิล์มเป็นคน production ให้นะครับ เป็นคนผลิตให้คือฟูจิฟิล์ม แต่ตีแบรนด์ Leica โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ ใส่ตึ๊บ ปิดธรรมดา ดีดฝาปิดออกมา ดีดฝาปิดออกมา โอเค ทีนี้ทำการเลือกรูป ใช้วิธีถ่ายใหม่เลยดีกว่า เดี๋ยวเราถ่ายรูปใหม่ นี่นะครับ เดี๋ยวถ่าย แก๊งนี้ เลือกฟิลเตอร์หน่อย อ๋อ วีวิต โบ๊ะเข้าไป นี่ครับ สั่งปริ้น ลุ้นเลยทีนี้ ลุ้นเลย ลุ้นเลย เพราะว่า ไม่ขึ้นแล้ว อันนี้ไม่ขึ้นแน่นอน สามรูปนี้ไม่ขึ้นแล้วแน่นอน อ่า เป็นขอบทองด้วยนะครับ โอ้โห โกเฟรม ลุ้นกันครับ จะมีภาพไหม ถ้าไม่มีภาพ พรุ่งนี้ไปศูนย์แน่นอนครับ ไม่ต้องสืบ อ่า เริ่มเห็นแล้ว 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 ใจชื้นขึ้นมาครับ สรุปเป็นที่ฟิล์มครับ โอเค อ่า เป็นที่ฟิล์มนะครับ เดี๋ยวลองสั่งปริ้นจากกล้องดูนะครับ เดี๋ยวลองสั่งปริ้นนี้ ปริ้น ปึ๊บ อ่า มา โอเค ชัดแจ้ง ฟิล์มหมดอายุครับ อืม ไปละ ปิดออกไป ปิดออกไป นั่นแหละ เรียบร้อย โอเค สรุป ว่าเป็นเพราะว่า ฟิล์มหมดอายุครับ มัน ไม่ขึ้นอะไรเลย หมดอายุ ก็ โชคดีที่เป็นเพราะว่าฟิล์มหมดอายุ ไม่ได้เป็นเพราะว่ากล้องพัง โชคดีไปทำการเปลี่ยนฟิล์มปกติใช้งานได้ ปกตินี่ก็เสียดายเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห เยอะแยะเลย นี่ครับ สวยงาม เห็นไหม ก็ได้ mood tone ของภาพเข้าไป นี่ก็ได้ไป นี่กำลังเร่งสีอยู่ รอแป๊บหนึ่ง ก็ สรุป เป็นที่ฟิล์มหมดอายุ ดีใจมากที่กล้องไม่เป็นไร ตัวกล้องใช้งานง่ายครับ ก็มีบอกนะครับว่าปริ้นได้อีกแปด แปดรูปนี่นะครับ ยังสามารถปริ้นได้อีกแปดรูป แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆก็มี ครบ ตัวหมุนนี้จะเป็นตัวฟิลเตอร์นะครับ ปรับค่าสีจะมี เริ่มจาก normal นะครับผม vivid เร่งสี นะครับ pale ก็สีโทนแบบจืดๆชิดซีด แล้วก็มี canvas จะมีลายเป็นเหมือนกับแบบถ่ายแบบ ถ่ายผ้า แล้วก็จะมีตัว monochrome ขาวดำนะครับ อันนี้เป็น sepia อันนี้เป็นสีอมเหลืองโทนร้อน แล้วก็มีโทนแดงอมม่วงนะครับผม แต่มันเขียนว่า red แต่ผมว่ามันม่วงๆ แล้วก็จะมี blue อมฟ้า ฟ้าฟ้าเขียวๆหน่อย แล้วก็เรโทร โอเค เรโทรก็ออกแบบ ภาพเก่าๆ แล้วก็ normal ส่วนด้านหน้า อันนี้จะเป็น เมนู ไอ dial ตัวหมุนๆนี่นะครับ จะเป็น เอฟเฟกต์นะครับ ของกล้องก็จะมี อ่ะ เริ่มจาก normal นะครับ อันที่สองก็จะเป็น vintage อันนี้ก็จะเป็นอะไร blur soft focus เนี่ยภาพมันจะลางๆจางๆนะครับ แล้วก็มี blur สวยดี อันนี้ blur ผมว่าผมว่ามันชอบดี แล้วก็มี fish eye นะครับ ถ่ายแบบ Fish Eye แล้วก็จะมี Color Shift ก็จะเป็นเหมือนกับแบบภาพฟิล์ม อาร์ จี บี อ่ะ ภาพสีแบบซ้อนๆ แล้วก็มี Light Leak ก็คือเหมือนกับแบบมีแสง flare ของไฟอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเนี่ย effect Mirror นะครับผม ถ่าย Mirror ได้ แล้วก็มี Double Exposure ก็คือถ่ายภาพสองภาพซ้อนกัน อย่างเงี้ย สมมุติถ่ายภาพ ได้หนึ่งภาพปุ๊บ แล้วก็มาถ่ายภาพหนึ่ง เนี่ยมันจะขึ้นเป็นลางๆ ก็ถ่ายภาพหนึ่ง อ่า ก็จะกลายเป็นภาพซ้อนกัน โอเค แล้วก็อันที่สิบก็คือ half frame ก็คือถ่ายสองครึ่งครึ่ง ก็คือให้ภาพหนึ่งมีสองฝั่ง อ่า แล้วก็อีกภาพนึงก็อย่างนี้ อ่า ก็เหมือนกับแบบเวลาปริ้นมาก็จะเป็นประมาณนี้ half half โอเค แล้วก็สามารถที่จะ เซฟ ไฟล์จากกล้อง นะครับ มาที่ มือถือได้โดยการกด play แล้วก็กดเมนู แล้วก็ transfer เลือกรูป สมมติผมจะรูปนี้ปึ๊บ เปิดแอปกล้อง อือฮึ โอ้ย โอเค transfer โอเค transfer ภาพ ภาพในกล้องก็จะมาที่ มือถือ แป๊บหนึ่ง อ่า receive photo แล้วครับ หลักๆก็เป็นกล้อง ดิจิตอล ถ่ายสนุกครับ เน้นถ่ายแบบ เล่นๆ ใช้งานได้จริง อ่ะ เนี่ยฮะ ภาพจากกล้องก็จะมาอยู่ที่มือถือเรา นี่ครับ ก็ตั้งค่าได้ว่าอยากจะให้ เซฟไปไหนนะครับผม เนี่ยแชร์ได้ด้วยในแอปมันก็จะแชร์ไปไหนก็ได้แล้วแต่เรา ประมาณนั้น แล้วก็ตัวแอปก็สามารถที่จะสั่งรีโมทกล้องได้ นี่ เห็นไหมครับ อันนี้ก็เจ๋งดีก็คือเหมือนกับแบบเราตั้งกล้องไว้แล้วก็มากดถ่ายจากในมือถือได้ อย่างเช่น กดถ่ายนะ ปึ๊บ นี่ ก็ถ่าย แล้วก็จะภาพก็จะมาที่มือถือเลย นี่ ไป เนี่ย คือฟังก์ชันถ่ายภาพเมื่อวานอะใช้งานแบบโอเค แต่คือมันไม่โอเคตรงฟิล์มมันเสียนี่แหละ จิตตกไปเลย เกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย แล้วกลับบ้านมาก็ดึกแล้วไม่มีเวลาทำ แต่พอ พิสูจน์ทราบได้แล้วว่าเป็นเพราะว่าฟิล์มหมดอายุก็ โล่งใจครับ ใช้งานได้ยาวๆทีนี้ นะครับ ระเบิดจ้าจ้า โอเค ก็ประมาณนี้ครับกับ แกะกล่องบำบัด Leica SoFort สอง ที่รอดตายจากการพัง <laughs> เดี๋ยวไปใช้งาน ในชีวิตประจำวันน่าจะสนุกดีครับ อยากหยิบถ่ายอะไรก็ถ่ายไปเลยอะไรเงี้ย ส่วนแบตเตอรี่อันนี้ยังไม่ทราบได้ เพราะว่าเมื่อวานก็เปิดเปิดปิดปิดเล่นๆ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรเดีย ไอตัวปริ้นมันออกมาเป็นแบบนั้นอ่ะ ก็เลยทำการปริ้นเยอะไปหน่อย แต่เดี๋ยวถ้าเกิดแบบเอาไว้ใช้ถ่ายภาพทั่วๆไปอะไรเงี้ย ผมว่า ได้อยู่นะ อะไรเงี้ย กำลังหาวิธีตั้งค่าว่าไม่ให้แฟลชมันมาทำยังไงเนี่ย ประมาณนี้ครับ Leica SoFort สอง กล้อง Instant จาก Leica พบกันใหม่ครับ โต๊ะกินข้าวสตูดิโอ ไปแล้ว สวัสดี